เปิดประวัติ Survival คนไทยล่าสุด วี บุนยศักดิ์ เธอเป็นเด็กสาวสุดดีดที่ชอบสำรวจสิ่งต่างๆ แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือเธอชอบตีกลอง เธอหัดเล่นเองมาตั้งแต่เด็กๆ และตกหลุมรักโมเดิร์นร็อกแบบหัวปักหัวปำ ตอนที่เป็นวัยรุ่นเธอไปดูการแสดงดนตรีแถวบ้านแล้วก็ได้เจอวง Tick and the Kick เธอตกหลุมรักเสียงอันดุดันของวงนั้นในทันที ปัญหาอย่างเดียวคือเครื่องจำลองเสียงกลองของวงนั้นโคตรจะเก่า จะใช้ทีต้องมาตั้งใหม่เป็นชาติ แต่เธอก็ไม่อาจสลัดเพลงของพวกเขาออกไปได้ ในเมื่อไม่มีแผ่นขาย ทางเดียวที่จะได้ฟังคือต้องไปดูเล่นสด เธอเลยตามไปดูพวกเขาโชว์แล้วโชว์เล่า ในที่สุดวงก็โด่งดังขึ้นมาจากการเล่นเปิดให้วงระดับตำนานในท้องถิ่น พวกเขาเหงื่อท่วมขณะที่กำลัง sound check ในสถานที่แสดงขนาดใหญ่ แต่ดันไม่มีเครื่องปรับอากาศ แล้วหายนะก็บังเกิด เครื่องจำลองเสียงกลองลั่นเปรี้ยควันโขมง สู่ขิตไปในที่สุดวีไปเสนอตัวเล่นให้ตอนพวกเขากลับไปขึ้นรถตู้ บอกว่ากลองของที่แสดงนั้นเธอ sound check เรียบร้อยแล้ว พวกเขาให้เธอเล่นเพราะไม่มีอะไรจะเสีย แล้วคนดูก็พากันคลั่งไปหมด ขนาดติ๊กกับกริดยังกลับมามีชีวิตชีวาด้วยลีลาความคึกคักอันไร้ขอบเขตของเธอ วันต่อมาวีก็ได้กลายเป็นสมาชิกถาวรของวง พวกเขาก็ตัดสินใจว่าได้เวลาตั้งชื่อใหม่ให้วงแล้ว วีแนะนำว่าควรเก็บชื่อเดิมของวงไว้บางส่วน เลยกลายเป็น Axe Kick พวกเขาขึ้นโชว์ภายใต้ชื่อใหม่ต่อหน้าผู้ชมจำนวนไม่มากนัก วีให้มอสเพื่อนของเธอมาถ่ายวิดีโอการแสดงไปโพสต์ออนไลน์ Axe Kick ปล่อยเพลงใหม่ เพียงไม่นาน พวกเขาก็โด่งดังไปทั่วโลก ทั้ง สาม คนก็หลุดพ้นจากชีวิตที่ต้องปากกัดตีนถีบ วันหนึ่ง ติ๊กเอาวิดีโอปรากฏการณ์ประหลาดที่โรงละครร้างในเมืองให้ทั้งสองดู สัญชาตญาณแสวงหาความตื่นเต้นของวีก็ทำงานทันที เธอบอกว่าอยากไปเล่นที่นั่น ติ๊กกับกริดก็เอาด้วย โชว์ใหญ่ณสถานที่จัดงานร้างขนาดมหึมา ต้องกลายเป็นงานแสดงดนตรีแห่งศตวรรษแน่ พวกเขาได้ไปสำรวจที่จัดงานในคืนก่อนวันแสดง ที่นั่นฝุ่นเขรอะและมีคราบสกปรกเต็มไปหมดที่หลังเวที พวกเขาเจอห้องแต่งตัวที่เต็มไปด้วยชุดโอเปร่าล้าสมัย กับเทปที่แตกหัก ในเมื่อยังพอมีเวลา พวกเขาหยิบเทปอันหนึ่งมาเปิดฟัง เสียงที่ได้ยินทำเอาพวกเขาชะงัก มันเป็นเสียงประหลาดราวกับภูตผี พวกเขาว้าวุ่นใจ จึงปิดเทปแล้วออกจากที่นั่นกันทันที วันต่อมาคนก็เต็มที่จัดงาน เสียงของ Axe Kick แน่นกว่าครั้งไหน คนดูบ้าคลั่งกันไปหมด เหนือโซ่คิ้วของวีที่เล่นหนักและเร็วกว่าปกติ จู่ๆ เธอก็ได้ยินเสียงหนึ่งดังซ้อนเสียงโห่ร้องของคนดู เสียงจากเทปนั่น เธอหลับตาไม่อยากรับรู้ พยายามจดจ่อกับจังหวะ เสียงของผู้ชมเลือนรางจางหาย ขณะที่เธอปล่อยตัวปล่อยใจไปกับการอังกอร์ เมื่อเพลงจบลง เธอก็ลืมตาขึ้นมาและแทบมองอะไรไม่เห็น สายหมอกหนาสีดำนั่นเอง คนดูหายไปแล้ว ติ๊กกับกริดก็หายไปด้วย วีลุกจากเก้าอี้ แล้วก้าวเท้าเข้าไปในหมอกนั้น เพื่อตามหาเพื่อน ไม่มีใครได้พบวีบุนยศักดิ์อีกเลย